สวัสดีครับผมทองพูนจักรยานน้ำนะครับ ก็นี่เป็นจักรยานน้ำ ที่ใช้ทุ่นลอยน้ำ ทำด้วยไฟเบอร์กลาสนะครับ ซึ่ง ทำด้วยไฟเบอร์กลาสนี้จะทำให้ต้นทุน สูงกว่านะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะ ทำรูปร่างของ ทุ่นลอยน้ำได้ หลายรูปแบบนะครับ อย่างที่เห็นนี้ครับทุ่นลอยน้ำจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ก็ รูปสามเหลี่ยมนี้เวลาวิ่งในน้ำนะครับ ก็จะทำให้ วิ่ง แหวกน้ำได้ ได้ดีกว่านะครับ รูปร่าง ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตอนที่ปั่นนี้ก็ อยู่ในคลองสำโรงนะครับ จะมีลมแรงนิดนึงนะครับ ก็ใช้สำหรับการออกกำลังกายนะครับก็ ชมชายคลอง เพลินๆนะครับ ลักษณะหางเสือก็เป็น หางเสือที่อยู่ตรงกลางนะครับสามารถ เลี้ยวได้ที่แฮนด์ แฮนด์เลี้ยวนะครับ ซึ่งจะใช้ เส้น ลวดสลิงนะครับในการบังคับเลี้ยว ตอนนี้ทำจักรยานลำนี้ไว้ หลายปีแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ